สวัสดีค่ะ สวัสดีนานาตกปลาทุกท่านนะคะ วันนี้เมียพาหมาน Fishing จะพานานาทุกคนไปออกหมายตกปลากันนะคะ แต่จะไปหมายไหนไปติดตามกันเลยค่ะ ถึงหมายกันแล้วค่ะทุกคน วันนี้เรามาหมายป่าแตงโมกันนะคะ ก็มีเพื่อนๆนานาตกปลาประมาณ สามถึงสี่ จุดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ได้หมายลงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมเบ็ดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่จะลงตกปลากันค่ะ
ไปแล้วมัด ไปแล้วมัด เรื่องคนนั้น โอ้ยบ่มาแล้ว
อยู่ลงไปตักอ่ะ
น้ำจะได้บ่
อืม
เดี๋ยวมันคุกลงทัน ใช่แน่นอนมึงไปแล้วแหละ
หายละ
อันนี้ไปลงเขตเฉพาะเนี้ยได้
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นเช้าวันที่สองของพวกเราแล้วนะคะ ก็เปิดประเดิมกันที่ปลาตัวแรกนะคะ กินเวลาประมาณ สิบนาฬิกาขึ้นไปนะคะ หมาย หมายแตงโมปลาจะเริ่มกินตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาขึ้นไป ถ้า ถ้าวันไหนที่มีพายุฝนแบบนี้ปลาก็จะไม่เข้านะคะ แต่ว่าวันไหนที่น้ำนิ่ง มีแดด มีแดดจัดแบบนี้ค่ะ ปลา ปลานิลก็จะเริ่มกินตั้งแต่ สิบนาฬิกาขึ้นไปจนถึงบ่ายสอง บ่ายสามนะคะ แล้วก็จะพักแล้วก็จะเป็นช่วงของตอนกลางคืนนะคะ อันนี้เราได้ปลานิลตัวแรกนะคะ ที่เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะ ปลากินอีกตัวแล้วค่ะทุกคนก็คือตัวแรกเรายังไม่เอาเบ็ดออกจากปากปลาเลยนะคะ แต่ตัวที่สองแบบกดค้างอย่างสวยเลยค่ะ มาติดตามดูนะคะว่าปลา ตัวนี้จะไซส์สวยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเหมือนหมายแตงโมเห็นนาคนอื่นที่ได้ก่อนหน้านี้ก็ปลานิลไซส์สวยไซส์ไซส์โบบางตัวก็เจ็ดขีดแปดขีดได้เลยนะคะ บางตัวก็แบบ หนึ่งโลสองโล ถ้าแบบถ้าคนที่แบบดวงดีจริงๆบางวันก็ได้แบบถึงสามโลกว่าก็มีนะคะ เห็นธนาคนอื่นเขาพูดกันนะคะ อันนี้เป็นปลาตัวที่สามของเรานะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนที่ เอาปลาตัวที่สองขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ โชว์ปลานิดนึงค่ะ อันนี้คือถือว่าไซส์สวยมากเลยนะคะ ปลาเข้าดีมากเลยค่ะทุกคนท้ายนะคะ
ช่วงวันสุดท้าย
พอดีว่าเราเจอพายุมานะคะ เราเลยทำกันย้ายหมายมาที่หมายบ้านท่าเรือนะคะ พอดีว่ามีน้าๆที่มาจากขอนแก่นบอกว่าทีมงาน ทีมงานแกมาตกปลาที่หมายบ้านท่าเรือนะคะ ปลาเข้าก็เลยแนะนำให้เรามาที่นี่นะคะ แล้วก็เลยย้ายของมา ลงหมายที่บ้านท่าเรือกันนะคะ แต่ว่าเราอยู่ฝั่งที่ใกล้ๆกับแพนะคะ
โดดโดด โอ้ของกัน
โอ้ปลานิลเด้อปลานิลเด้อว่าโอ้โห
โอ้โห ของไมเกอร์นะเออ
ถอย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 
อีกที่
มันไม่
มัน มาสีผ้าเมื่อครับซ้ำนี่แหละเอ้ยเกียนั่งเดินถ่ายแดงนะว่ะ
ทุกดอกเลย เพราะคือเขาเป่า
พุ่นนะ
โอ้มึงตายท่านมึงยุบยุบเด็กถ้าเป็นปนิน ตัวบ่ใหญ่
ตากว่า
ทำท่าตักบ่
บ่ บ่ทำท่าแล้วไอ้ขี้ข้านลงน้ำมันเอา
หา
มันกัด
โอ้กัดเยี่ยม เพิ่นก็ต่างมาวะ
โอ้ยบ่ขอแล้วแม่นบ่น่ะ
มือละโลซะแล้ว
มันบ่ขอเหรอ กินบ่ ไปเบิ่งไปเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อันนี้แตกทุกตับครับ เป็นไงเฮียแป้งดูหน่อยเฮ้ยระวังลูก
เอ้ยตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่
ห้ามเมื่อเฮ็ดแพงไหม เออโอเค
ผลงานวันนี้ครับ
แต่ว่าตอนตะเวนแดง
จักโบผู้นี่โบเดียว ในโบหนึ่งไว้ หลุดไปสอง นี่โบหน่อย รุ่นนี้ก็ได้การนี่พี่ นี่ต้ม ก็ดีงาม
จบทริปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ ถ้าเรามีโอกาสเราก็จะมาตกปลาที่เขื่อนลำปาวกันอีกนะคะ ทริปนี้ก็ขอขอบคุณนะนะตกปลาทุกท่าน ขอบคุณมิตรภาพที่ดีตลอด สาม วัน สอง คืนที่เรามาตกปลานะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานเมียพาหมาน Fishing กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ลาก่อนและสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในทริปหน้าใน อี พี หน้านะหน้านะคะว่าเมียพาหมาน Fishing จะพานานาทุกคนไปตกปลาที่ไหนกันนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เมียพาหมาน Fishing สวัสดีค่ะ